สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่ตอนนี้ผมก็ล่ามมันไว้อยู่ เนี่ยฮะ กินมาก่อน จะให้ดู ตัวสัตว์เลี้ยงของผม เป็นสัตว์เลี้ยงครับสัตว์สัตว์น้ำ ผูกไว้อยู่เดี๋ยวให้มันกินข้าวกิน อาหารก่อน โอ้ตอนนี้ติดหญ้าไม่ขึ้น นะฮะโอ้พันหญ้ามาเลย นะครับเห็นตัวแล้วครับนะฮะ นะฮะ หญ้า โอ้โอ้เจ้าโอ้มาแล้วนี่ครับ โอ้โห เจ้าบิ๊กบิ๊กหวาย บิ๊กหวาย ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ครับ อืมตัวใหญ่เชียว ดามไว้ก่อนเดี๋ยวมันหนี จะปล่อยให้มันไปหากินละ ตัวใหญ่มากอ้วนไหมเนี่ยโอ้โหตัวอ้วนมากครับดู เราทำการ ปล่อยมากินอาหารก่อน กล้องก่อนปิดกล้องก่อนเดี๋ยวกล้องตกน้ำ